ทีมชาติอังกฤษขอคุกเข่าก่อนแข่งพบอิหร่าน ต้านการเหยียดเชื้อชาติ แกเร็ธ เซาธ์เกต ผู้จัดการทีมชาติอังกฤษกล่าวว่า ผู้เล่นทีมชาติอังกฤษจะคุกเข่าก่อนเปิดการแข่งขันฟุตบอลโลกนัดแรกที่จะพบกับอิหร่านในกลุ่ม B วันนี้เวลา 20 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย สำหรับทีมชาติอังกฤษได้แสดงออกถึงการต่อต้านการเหยียดเชื้อชาติก่อนการแข่งขัน นับตั้งแต่การเสียชีวิตของจอร์จ ฟลอยด์ในปี 2020 โดยเซาธ์เกตกล่าวว่า พวกเขาตัดสินใจที่จะแสดงออกถึงเรื่องนี้ต่อไป ระหว่างการแข่งขันฟุตบอลโลกที่กาตาร์ มันเป็นสิ่งที่เรายืนหยัดในฐานะทีมชาติและทำมาเป็นเวลานานแล้ว เรารู้สึกว่านี่เป็นเรื่องใหญ่ที่สุด และคิดว่ามันเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ที่หนักแน่นที่จะเผยแพร่ออกไปทั่วโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเพื่อให้เห็นว่าการไม่แบ่งแยกเป็นสิ่งสำคัญมาก